สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ คลิปดวงรายสัปดาห์ 21-27 มิถุนายน 2564 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับและอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์ ดาวอาทิตย์อยู่ภพลาภะอยู่คู่กับดาวศุกร์เลยนะ สวยงามนะครับ ดาวอังคารอยู่ภพวินาศ เกตอยู่ภพกระดุมพระการเงิน เสาอยู่ภพอริ พฤหัสเล็งลัคนา ราหูกับพุธนั้นอยู่ภพกัมมะ และมฤตยูอยู่ภพสุภะ วันที่ 21 ครับ พระจันทร์โยกหน้าดวงชะตาอยู่ภพที่ 3 22 23 พระจันทร์เดินเข้าภพที่ 4 เล็งราหูเกิดคลาดอีกแล้วนะครับ 24 25 ครับ พระจันทร์เข้าสู่ราศีธนูเล็งดาวอาทิตย์ที่ภพลาภะ และพระจันทร์เพ็ญด้วยเอาละสินะ แล้วก็ 26 27 พระจันทร์เข้าภพอริ ทีนี้เรามาดูดวงชะตา สัปดาห์นี้แน่นอนครับ ดาวประจำตัวของท่านโคจรเข้าสู่ภพลาภะเป็นราชาโชค โอ้โห ราชาโชคโฉลกเฉลาใช่ไหมถือว่าให้คุณสูงนะครับ ดาวอาทิตย์ แล้วก็มีดาวศุกร์คู่สมพลเข้ามาอยู่ด้วยนะ ดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ละเขาเรียกว่ากัมมะลาภะถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าดาวประจำตัวได้ตำแหน่งที่ดีครับ แล้วก็ได้รับกระแสจากดาวพฤหัส พฤหัสเนี่ยส่งผลดีต่อดวงชะตาของท่านคูณ2 คูณ 2 ตรงที่ 1 เล็งลัคนาอยู่ในภพที่ 7ที่ 2 ก็คือ ตรีโกณถึงดาวอาทิตย์ตรีโกณถึงดาวอาทิตย์ใช่ไหมและในวันที่ 21 เนี่ยพระจันทร์อยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ตรีโกณร่วมธาตุเลยครบธาตุเลยนะอย่างนี้ถือว่าให้คุณต่อดวงชะตาดีครับพระจันทร์โยกหน้าดวงชะตาถึงพฤหัสพฤหัสส่งกระแสถึงดาวอาทิตย์พฤหัสส่งกระแสถึงลัคนาดีในเรื่องของเกี่ยวกับการเจรจาการงานโชคลาภมาหมดมาเต็มนะถือว่าโอเคเลยนะครับ วันที่ 22 23 นะครับเนี่ยเกิดคาดตรงนี้ระวังเรื่องการงานครับการเจรจาติดต่อประสานงานหรืออะไรเนี่ยจะมีปัญหาสักนิดหนึ่งในช่วงนี้เนื่องจาก คลาดครับ เนี่ยพระจันทร์เล็งราหูนี่เกิดคลาดแต่ก็ถือว่าเบาบางกว่าครั้งที่ผ่านมาเพราะดาวอาทิตย์หลบฉากมาแล้วนะดาวประจำตัวของท่านไม่ไปยุ่งวุ่นวายด้วยแล้วนะอันนี้เรียกว่าคลาดจันทร์คลาดราหู นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยเรื่องของการงานเนี่ยการติดต่อเจรจาเพราะมีดาวพุธเข้ามาอยู่ร่วมด้วยอาจจะมีปัญหาสักนิดนึงแต่ก็แค่2วันครับฉะนั้นก็จังหวะนี้ก็ สามารถบริหารจัดการเลื่อนนัดหลบเลี่ยงอะไรที่มันเขาเรียกว่ามันมีความสำคัญเนี่ย ถ้าเลื่อนไม่ได้หลบไม่ได้ก็ต้องรอบคอบนะรอบคอบในการคิดการพูดการทำการตัดสินใจนะสำหรับ 22 23 ครับพอวันที่ 24 อ้าวแล้วครับพระจันทร์เพ็ญเล็งดาวอาทิตย์นะวันที่ 24 คือขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 แรก เดือน 8 แรกคืออะไรปีนี้เป็นปีอธิกมาสนะครับมีเดือน 8 2 หน นะครับแล้ววันที่ 24 เนี่ยขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 แรกจากนั้นก็จะเป็นแรม 15 ค่ำเดือน 8 แรกแล้วก็ ข้างขึ้นเดือน 8 หนหลังอีกครั้งหนึ่งนะยาวๆกันไปเลยนะเดือน 8 2 หนนะครับอ่ะเนี่ย งั้นชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็ถือว่าสบายแล้วนะดาวประจำตัวนี่ได้ดีได้คุณสูงสุดทีนี้พอวันที่ 25 ครับอีกดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์เข้าวินาศซะแหละนะดาวศุกร์ย้ายวันที่ 25 มิถุนายน วันศุกร์นะดาวศุกร์ย้ายวันศุกร์อ่ะเดี๋ยวก็ต้องมี มาบอกศุกร์ซ้อนศุกร์อะไรกันอีกนะ <laughs> วุ่นวายนะครับทีนี้ดาวศุกร์เป็นไง อังคารเนี่ยนะดาวอังคาร อยู่ตรงนี้เป็นมหัตถกรรมโกลาฤกษ์นะอยู่ภพวินาศนะมีดาวเสาร์มะเร็งพอดาวเสาร์มะเร็งเนี่ยก็เรียกว่ามีความวุ่นวายเพราะ เขาเรียกว่าศุกร์กับเสาเสาร์ กับอังคารเนี่ยจะมีปัญหาต่อกันเป็นคู่ขัดแย้งนี้ดาวศุกร์เข้ามาอีกนะก็เป็นคู่ขัดแย้งกับดาวเสาร์อีกแต่ทีเนี้ยสองดวงนี้เขาเป็นคู่มิตรกันนะเขารวมพลังกันต่อสู้กับดาวเสาร์ในเรื่องของภพอริ เนี่ยไอ้ปัญหาอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสคลี่คลายเพราะดาวเสาร์เนี่ยนะ เจอดาวศุกร์ดาวเสาร์ก็เข้มแข็งนะเพราะเขาเป็นเกษตรใช่ไหมเจอดาวอังคารดาวเสาร์เข้มแข็งกว่าเพราะว่าเป็นเกษตรเนี่ยแต่พอสองดวงนี้เขารวมกันเขาเป็นคู่มิตรกันเนี่ย ดาวเสาร์ก็ถอยเหมือนกันนะถอยเหมือนกันเรียกว่าคูณสองดั่งนิทานชาติเวร มีเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าอังคารเนี่ยเป็นกบ นะเสาร์เนี่ยเป็นงูนะงูก็ต้องกินกบถูกไหมนั้นดาวอังคารเนี่ยก็ต้องหนีดาวเสาร์พอหนีดาวเสาร์เนี่ยนะ กบตัวนั้นก็หนีเข้าไปในโพรงไม้ งูก็เลื้อยตามเข้าไปกิน เลื้อยตามเข้าไปกินกบในโพรงไม้ปรากฏว่าในโพรงไม้นั้นนะต้นไม้ต้นนั้นเป็นต้นไม้ที่มีลูกเทวดาอาศัยอยู่นั่นก็คือดาวพระศุกร์พอดาวพระศุกร์เจอดาวพระเสาร์ดาวพระศุกร์ก็เลยไล่ดาวเสาร์ออกไปคือไล่งูออกไปเลยอย่ามากินกบนะตั้งแต่นั้นไอ้กบตัวนี้ก็อยู่ในโพรงไม้อย่างสบายใจนะเป็นลูกศิษย์ของเทวดาองค์นั้นไปเลยนะส่วนเสาเนี่ยนะโดนไล่ไปก็เลยเกิดความแค้นเจ็บแค้นกับดาวศุกร์เนี่ยก็เรียกว่าศุกร์กับเสาเป็นเสี้ยนศัตรูนี่ก็เป็นคู่ศัตรูอีกคู่หนึ่งแต่เห็นไหมเห็นการทำงานของดวงดาวไหมเขาอยู่ด้วยกันเนี่ย เขาเป็นคู่กัน มีกำลังนะงั้นดาวเสาร์เนี่ยแทนที่จะมาเล็งส่งผลร้ายเนี่ยก็เรียกว่ากลับไป กลับไปอยู่อลิของตนเองนะก็ไปอยู่ในภพอลิงั้นการงานเรื่องอุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าเบาบางลงเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเจออิทธิพลดาวอังคารกับดาวศุกร์เขาเป็นคู่มิตรกันเขา ส่งไปสู้นะก็ถือว่าโอเคส่วนภาพรวมดวงชะตาโดยทั่วไปก็ถือว่าดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เห็นไหมดาวพฤหัสส่งกระแสถึงลัคนาส่งกระแสถึงตนุลัคนา ไม่ต้องกลัวนะและพบลาภะด้วยงั้นวันที่24นะ24เนี่ยถือว่าดวงดีมากโดยเฉพาะเรื่องกับโชคลาภนะวันพระด้วยทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระจะให้คุณในเรื่องของโชคลาภครับโชคลาภเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวตนุลาภตนุเนี่ยอยู่ลาภะนะถือว่าให้คุณให้ตำแหน่งดีเลยทีเดียวนะส่วน26 27พระจันทร์เข้าตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าพระจันทร์อยู่ภพอลิแต่ว่าได้ตำแหน่งจันทร์อดิศร ทีนี้ ในเบื้องต้นเนี่ยเห็นไหมอังคารอยู่ตรงนี้ก็เป็นนิด จันทร์อยู่ตรงนี้ก็เป็นประเนี่ยแต่อังคารอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งพิเศษอีกตำแหน่งหนึ่งคือมหัตถกรรมโกลาเลิกขยันขันแข็งหาทรัพย์หาโชค ส่วนดาวพระจันทร์เนี่ยเห็นไหมจันทร์อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าจันทร์อดิศร ไม่ได้เสียหายเพราะอะไร เพราะว่าธาตุดินไงราศีมังกรธาตุดินพระจันทร์เป็นดาวธาตุดินมาอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งจันทร์อดิศร พฤหัสเองเนี่ยถ้าอยู่มังกรเนี่ยเป็นนิดถูกไหมต่ำต้อยต่ำต้อยยังไงพระพฤหัสถ้าอยู่มังกรเนี่ยก็จะได้ตำแหน่ง นิจจะพังคะดีในเรื่องของหลักทรัพย์โชคลาภเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าการเล่นแร่แปรธาตุในดวงชะตานะเรียกว่าตำแหน่งมาตรฐานอาจจะเสียเป็นนิดเป็นประประแปลว่าไม่มั่นคงนิดแปลว่าไม่ต่ำแปลว่าต่ำต้อยแต่ว่าเมื่อเข้าแกนทวารสังเกตเนี่ยเข้าแกนทวารเนี่ยดาวเนี่ยจะได้ตำแหน่งพิเศษ นะให้คุณและยิ่งถูกธาตุด้วยยิ่งดีเนี่ยพระจันทร์เนี่ยเป็นจันทร์อดิศรเลยจากเป็นประพฤหัสจากนิดเป็นนิจจะพังคะอังคารก็เป็นนิจอยู่ตรงนี้เห็นไหมก็เป็นมหัตถกรรมโกลาเลิกนี่มันก็ไม่ได้ดีเขาเรียกว่าไม่ได้ดีมากแต่มันก็ไม่เสียหายนะถือว่าให้ตำแหน่งดีเพียงแต่ว่าในเรื่องภพเรือนอยู่อลินะจันทร์ก็ไปเจอกับเสาร์ก็เป็นคู่อึดอัดพัดพรากงั้น ในช่วง 26 27 เสาร์อาทิตย์เนี่ยบางทีก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดมากคิด อะไรต่างๆนานาในเรื่องของการแก้ปัญหานั่นเองครับแต่ในภาพรวมดวงชะตาอย่างที่บอกชาวลัคนาราศีสิงห์ ดีเยี่ยมนะครับด้วยกระแสของดาวพฤหัสส่งถึงลัคนาและตนุลัคนาครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ